หัวใจสำคัญของการจัดงานวันทหารผ่านศึกเป็นประจำทุกปีเนี่ยนะฮะสองอย่างฮะ ก็คือหนึ่งระลึกถึง สองก็คือเชิดชูเกียรติของทหารผ่านศึกทุกท่านนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็การจัดงานเนี่ยไม่ใช่เฉพาะส่วนกลางส่วนกลางก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะก็จะมีจัดพิธีระลึกถึงแล้วก็เชิดชูเกียรติพร้อมกันทั่วประเทศด้วยนะครับไปดูที่แม่ทัพภาคที่สองครับท่านผู้ชมฮะพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองท่านก็เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและพิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกเพื่อระลึกถึงวีรกรรมสดุดีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกที่เสียสละชีวิตเลือดเนื้อปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติ ซึ่งก็ตรงกับวันที่สามกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับโดยมีพลตรีเรืองพงษ์วงศรีสุขผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สามนายพันเทพเสาโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนองค์กรภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนกลุ่มพลังมวลชนและประชาชนมาร่วมในพิธีนะครับวันทหารผ่านศึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ประกอบไปด้วยพิธีวางพวงมาลาพิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกมอบเกียรติบัตรให้ทหารผ่านศึกดีเด่นที่อนุสาวรีย์แห่งความเสียสละมีพิธีบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติสำหรับการจัดงานครับเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญเกียรติภูมิของทหารผ่านศึกที่ได้เสียสละชีวิตเลือดเนื้อปกป้องรักษาอธิปไตยของประเทศชาติไว้ให้ลูกหลานมาตราบเท่า